รสชาติจะออกฝาดๆนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ ผมจะมานะครับ พูดคุยรีวิวแนะนำสมุนไพรนะครับ ช่วยรักษามดลูกหย่อนนะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตกขาวริดสีดวงไส้เลื่อนกระบังลมหย่อนมดลูกไม่กระชับมดลูกไม่เข้าอู่น้ำเหลืองเสียความดันนะครับมดลูกอักเสบนะครับประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ แนะนำให้ทานสมุนไพรตัวนี้เลยนะครับ ใช้ต้มทานนะครับ ต้มแล้วน้ำจะเป็นสีนี้นะครับ อันนี้ผมลองนะครับดัดแปลงลองทำวิธี แบบ ชานะครับ ลองทำใส่ในถุงชานะครับ รสชาติก็จะออกฝาดๆนะครับ น้ำก็จะเป็นสีนี้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ต้มนะครับ น้ำก็จะเข้มกว่านะครับ อันนี้แบบ ใช้เป็นทำเป็นชานะครับ นี่นะครับ ใส่ในน้ำร้อนนะครับ แล้วก็แช่ไว้ประมาณ2 นาทีนะครับ จะได้ประมาณนี้ วันนี้นะครับ ท่านใดที่มีอาการยังไงก็โทรมานะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและก็แนะนำนะครับ คนที่วันนี้มาคุยกันเรื่องอุ้งเชิงกรานอักเสบนะครับ หลังหมดประจำเดือนนะครับ คุณผู้หญิงนะครับ เคยรู้สึกปวดท้องน้อย ปวดหน่วงๆตลอดเวลาบ้างไหมครับ เพราะถ้ากำลังเป็นอยู่นะครับ คุณอาจมีนะครับลาภอันไม่ประเสริฐจากการเป็นมดลูกอักเสบ ส่วนมดลูกอักเสบนะครับเป็นยังไงนะครับ มดลูกอักเสบคืออะไร มดลูกอักเสบก็คือโรคที่ได้ยินชื่อบ่อยๆจนคุ้นหูนะครับ มักเกิดขึ้นในผู้หญิงอายุระหว่าง 15 ถึง 45 นะครับ เกิดจากการอักเสบติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานนะครับ อักเสบแบบเฉียบพลันนะครับ ในบริเวณมดลูกนะครับ และนะครับ และอาจแพร่กระจายไปสู่บริเวณนะครับ ช่องท้องได้โรคนี้นะครับอาจมีภาวะแทรกซ้อนได้ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี นะครับ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับการเป็น นะครับ คนที่ติดเชื้อ ในบริเวณใดบ้างนะครับถ้าติดเชื้อและเกิดอักเสบนะครับบริเวณเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับก็จะเรียกว่าเยื่อบุโพรงมดลูกอักเสบนะครับถ้าติดเชื้อและเกิดอาการอักเสบที่ปีกมดลูกนะครับจะเรียกว่าปีกมดลูกอักเสบนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับส่วนคนที่เป็นมดลูกอักเสบนะครับจะมีอาการอย่างไรนะครับ ข้อที่1นะครับจะมีอาการไข้นะครับเกิน38นะครับองศาหรือมีอาการหนาวสั่นซึ่งอาการไข้จะเกิดขึ้นพร้อมหรือใกล้เคียงกับอาการปวดท้องน้อยนะครับ ลองสังเกตดูคนรอบตัวเรานะครับมีไข้สูงหรือเปล่านะครับ2ปวดท้องน้อยส่วนใหญ่มักเริ่มปวดก่อนและหลังมีประจำเดือนนะครับส่วนใหญ่มักไม่เกิน14วันหลังมีประจำเดือนนะครับ เป็นอาการนะครับของปวดหน่วงตลอดเวลาร่วมกับปวดเกร็งเป็นระยะ และจะรู้สึกปวดมากขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนไหวหรือขณะมีเพศสัมพันธ์นะครับ ข้อ3นะครับถ้ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือท้องเสียร่วมด้วยแสดงว่าโรคได้ลามไปถึงเยื่อบุช่องท้องแล้วไม่ควรปล่อยทิ้งไว้อาจเป็นอันตรายได้นะครับ4ตกขาวมีกลิ่นนะครับคือสาเหตุของนะครับการเป็นมดลูกอักเสบมักเกิดจากการติดเชื้อในบริเวณอวัยวะเพศและเกิดการอักเสบแล้วลามขึ้นนะครับมายังส่วนบนโดยแบ่งออกเป็น2กลุ่มดังนี้นะครับก็คือกลุ่มที่1นะครับการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์นะครับโดยส่วนใหญ่พบว่าเป็นเชื้อหนองในอันตรายนะครับหรือเชื้อหนองในเทียมนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่พบว่า นะครับเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายที่ชอบเที่ยวและมีคู่นอนหลายคนนะครับ คนผู้หญิงทุกคนนะครับแม่บ้านก็ระวังไว้ให้ดีนะครับใครที่มีสามีชอบเที่ยวก็ระวังหน่อยนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับถ้าไม่อยากมีอาการดังที่กล่าวข้างต้นนะครับแนะนำให้ทานสมุนไพรตัวนี้เลยนะครับ1ชุดทานได้45วันนะครับเราขายอยู่ที่ชุดละ950 บาทสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะครับส่วนใครไม่สะดวกโอนเรามีบริการเก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะครับอย่าลืมนะครับบวกเพิ่ม50 บาทนะครับสนใจนะครับสั่งซื้อได้นะครับที่ 0847492667 นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คนที่นะครับ มีภาวะขาดสมดุลของสิ่งแวดล้อมในช่องคลอดเช่นมีเลือดออกในช่องคลอดเรื้อรังและก็บาดเจ็บจากการมีเพศสัมพันธ์นะครับ ซึ่งมักเป็นเชื้อแบคทีเรียเป็นต้นนะครับ 3นะครับการติดเชื้อหลังคลอดนะครับฟังให้ดีนะครับคุณแม่หลังคลอดนะครับการติดเชื้อหลังคลอดมักเกิดปัจจัยที่มากระทบทำให้การกระตุ้นเชื้อที่มีอยู่แล้วในช่องคลอดอย่างเชื้อสเตฟฟิโลคอคคัสนะครับและเชื้อสเตปโตคอคคัสจนเกิดเป็นโรคโดยมักมีปัจจัยจากการคลอดที่มีภาวะแทรกซ้อน นะครับ เช่นโลหิตจางคลอดยากการบาดเจ็บนะครับเศษรกค้างภาวะครรภ์เป็นพิษถุงน้ำคร่ำแตกรั่วอยู่นานก่อนคลอดนี่อันตรายมากนะครับซึ่งมักเกิดภายใน 24 ชั่วโมงหลังคลอดนะครับ 4 การทำแท้งหากไม่ได้ทำอย่างสะอาดอาจทำให้เกิดการอักเสบขึ้นและอาจส่งผลให้เสียชีวิตได้นะครับใครที่เสี่ยงต่อโรคนี้นะครับผู้ที่เปลี่ยนคู่นอนไปเรื่อยๆหญิงบริการหรือนอนกับผู้ชายที่มีเสี่ยงต่อการมีโรคหนองในหนองในเทียมผู้ที่มีเพศสัมพันธ์ขณะอายุยังน้อยเนื่องจากมีภูมิป้องกันนะครับตัวเองต่ำและมูกของปากมดลูกยังไม่สามารถป้องกันการลุกลามของเชื้อแบคทีเรียได้ดีพอผู้ที่มีเพศสัมพันธ์ขณะมีประจำเดือนนะครับหรือในช่วงหลังคลอดได้ไม่นานเนื่องจากในช่วงนี้สภาพของมดลูกยังไม่มีกลไกในการนะครับป้องกันการติดเชื้อได้ดีพอ จึงอาจทำให้ติดเชื้อและเกิดการลุกลามได้นะครับผู้ที่ใช้การคุมกำเนิดแบบห่วง ของห่วงอนามัยนะครับ ผู้ที่สวนล้างช่องคลอดเป็นประจำเนื่องจากการสวนล้างช่องคลอดทำให้การสมดุลเชื้อโรคตัวที่จะมีในช่องคลอดและบริเวณมดลูกเสียไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่มีปัญหาดังที่กล่าวนะครับก็แนะนำให้ทานสมุนไพรนะครับตัวนี้จะมีรสชาติฝาดนะครับ แนะนำให้ทานแบบต้มนะครับ1ชุดของเราทานได้45วันนะครับเห็นผลตั้งแต่ชุดแรกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็ ขอ ไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะแพ็คสมุนไพรนะครับส่งให้ลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับอย่างทันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราแพ็คสมุนไพรนะครับวันนี้มีสั่งมาจากจังหวัดยะลานะครับ จากจังหวัดยะลานะครับ แล้วก็ จังหวัดสกลนครด้วยนะครับ
อะไรนะ
ข่าหด เพียงแค่
เป็นอะไร
รักษา นะ เดี๋ยวเพจได้เอาห้านี้ก็ได้เดี๋ยวไป
อดีต
โอเคนะครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่084นะครับ749 2667นะครับอย่าลืมนะครับสุขภาพดีๆรอท่านอยู่นะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านที่สั่งซื้อสมุนไพรของร้านเราไปทานนะครับขอให้หายทุกๆท่านนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่ตัดสินใจสั่งซื้อก็ รีบสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่0847492667นะครับ เข้ามาแล้วนะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านของเรานะครับสวัสดีครับ